สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศดีแล้วก็แดดก็ดีมากเลยนะ แล้วก็ <laughs> อาจารย์ก็สามารถนั่งข้างนอกได้นะคะ เพราะว่าทุกๆวันที่มาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันหนาวมากเลยนะ บางแห่งก็หิมะตก วันนี้มาที่เมืองเวงเกนนะคะ เวงเกนนี่ก็อยู่ที่ใน เรียกว่าอะไรเดียช่วงกลางของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นบริเวณหุบเขา อยากให้ดูวิวสวยงามตรงนี้นะคะ เสียงชัดนะคะ เห็นวิวสวยไหมคะ มันเป็นจริงๆแล้วเมืองนี้อยู่บนภูเขา ไม่ใช่เมืองในหุบเขานะ เราต้องนั่งรถไฟที่ปีนเขาขึ้นมา <laughs> รถไฟไต่บนเขานะคะ ขึ้นมาบนภูเขาอีกที บนยอดเขาอะนะ สวยงามมากนะคะ เพราะว่ามันวิวมันสวยมากเลย ก็เลยอยากจะแบบให้คนอื่นๆได้เห็น ใครที่ยังไม่ได้มานะ นานๆจะได้นั่งตรงนี้สักที แล้วก็ ตรงนี้เป็นบริเวณของโบสถ์นะคะ เห็น อ๋อ ไม่เห็นหลังคาโบสถ์ แต่อาจจะมีเสียงกระดิ่ง เอ้ย ไม่ใช่เสียงระฆัง เสียงระฆังของโบสถ์นะคะ โอเค วันนี้ที่อยากจะคุยก็จะคุยสักแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นสั้นๆ เอาประเด็นสำคัญเลย คือว่าอาจารย์นึกถึงหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวน้องดอมนะ ทีมหมูป่าอะคาเดมี่ที่เสียชีวิตนะคะ แล้วทางการอังกฤษบอกว่าเธอ ทำร้ายตัวเองนะคะ แต่จริงๆมีคุณหมอบางท่านก็ที่เป็นเพื่อนนะคะก็เล่าว่า บางทีหนุ่มๆอาจจะเป็นโรคหัวใจบางอย่างที่ทำให้จู่ๆหัวใจก็แบบการเต้นผิดปกติแล้วก็ หัวใจหยุดเต้นแล้วก็หมดสติได้โดยที่อาจจะไม่มีคนรู้มาก่อนนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย สิ่งที่อาจารย์คิดว่า มันทำให้อาจารย์ฉุกคิดนะคะ ไม่ว่าเธอจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรอ่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าคือเป็นบุคคลที่น่าจะเป็นทรัพยากรของประเทศนะคะเป็น คนหนุ่มที่ มีความสามารถนะคะก็ น่าเสียใจที่ได้จากเราไปนะคะแต่สิ่งที่ทำให้อาจารย์คิดจากเรื่องที่ได้อ่านข่าวก็คือว่า เอ๊ะเวลาคนหนุ่มสาวไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงนะ นี่อันที่หนึ่งการปรับตัวเป็นยังไงเพราะว่าอาจารย์ก็มีเคสคนไข้ อย่าเรียกว่าคนไข้เลย คนหนุ่มสาวที่พ่อแม่พามาปรึกษานะ แล้วก็ถามว่า จะส่งไปอยู่ต่างประเทศอยากให้ช่วยเตรียมความพร้อมของเด็กนะคะ นี่ก็เป็นกรณีที่หนึ่งที่ทำให้อาจารย์ก็ คิดมาว่าเอ๊ะคนหนุ่มสาวไปอยู่ต่างประเทศแล้วเป็นยังไง อันที่สองก็คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรค หรือความยากลำบากใน ช่วงหนึ่งของชีวิตน่ะมันแปลว่าเขาจะต้องแข็งแกร่งเสมอสำหรับ อุปสรรค อื่นๆในวันข้างหน้าอย่างนั้นหรือนะคะคนเราจะอ่อนแอได้ไหมนะ และที่สามก็คือว่าเรามีระบบอะไรที่จะช่วยคนหนุ่มสาวในเรื่องนี้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะหมอโช <laughs> อาจารย์ก็มีความสุขเพราะว่า คือพอมาเห็น มาได้อยู่อากาศดีๆแล้วก็ วิวสวยๆนะมันทำให้อาจารย์ลืมความเจ็บของแขนไปนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าซื้อเวลาให้กับตัวเองนะวันเวลาผ่านไปความเจ็บ ที่เป็นเส้นประสาทมันอักเสบจากบาดเจ็บเนี่ยนะก็ดีขึ้นนะคะเพียงแต่ตอนนี้ก็ เพียงแต่ยังชาอยู่เพราะว่าเส้นประสาทมัน มี injury คือบาดเจ็บแล้วมันใช้เวลาในการงอก <laughs> ในการฟื้นตัวก็ค่อนข้างนานนะคะ โอเค ถ้าใครฟัง ไลฟ์อันนี้ก็แชร์ให้เพื่อนๆหรือแชร์ให้คุณครูของลูกนะคะ เพราะว่าอาจารย์คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เอาล่ะอันที่หนึ่งอ่ะ อาจารย์ก็อยากจะบอกว่าคืออันนี้จริงๆแล้วอยากจะบอกพ่อแม่ที่มีลูกที่เป็น เด็กวัยรุ่นและวัยหนุ่มสาวนะคะ คือเราต้องยอมรับว่า ชีวิตน่ะมันไม่ได้ง่ายนะ แล้วก็ชีวิตก็มี เขาเรียกว่าภารกิจหลายอย่าง มีความเหน็ดเหนื่อยหลายอย่างนะที่ลูกของเราต้องเผชิญ ยิ่งยุคสมัยที่เราแข่งขันกันว่าจะต้องดีเลิศเท่านั้นถึงจะผ่านเกณฑ์อะไรทำนองเนี่ย ในบางครั้งเด็กบางคนไม่ได้มีความเข้มแข็ง ก็จะพ่ายแพ้ใช่ไหมคะ แล้วบางครั้งเขาอาจจะมีความเข้มแข็งสำหรับ ในอดีตครั้งหนึ่งที่เขาเคยผ่านมาได้ มันก็ไม่ได้แปลว่าในอนาคตเขาจะผ่านมาได้ เพราะว่าการที่คนเราจะฟันฝ่าอุปสรรคหรือความยากลำบากของชีวิตเนี่ยมันอาศัยหลายอย่างนะคะ อันแรกก็คือตัวของเด็กเองที่จะต้องมีความแข็งแกร่งภายใน อันที่สองจะต้องอาศัยปัจจัยทางชีวภาพ คำว่าชีวภาพในที่นี้ที่สำคัญมากคือสมองกับสมอง คือ IQ ดีนะคะ แล้วอาจารย์พบว่า มีพ่อแม่เยอะมากที่ไม่รู้ว่าลูกของเรามีภาวะสติปัญญาที่อยู่ในระดับที่ เราเรียกว่าเป็น slow learner นะคะ คือช่วง 90 ถึง 80 อันนี้พูดต่ำลงมา 90 คือปกติถึง 80 คือต่ำกว่าปกตินิดนึง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ บางทีมองไม่เห็นว่ามีปัญหานะคะ แต่จริงๆไม่ได้มีความเข้มแข็งในแง่ของกระบวนการคิดแก้ปัญหา การวางแผนที่ดี การจัดการที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ทำให้เด็กเนี่ยปรับตัวยากนะคะ เอาละถึงแม้ว่าเด็กจะ เป็นคนที่ IQ ดีและมีความสามารถทุกอย่างเนี่ย แต่บางครั้งเนี่ยมันมีความเหน็ดเหนื่อยจากการที่จะต้องปรับตัวกับทุกๆอย่างทุกๆอย่าง พอมาถึงจุดหนึ่งมันก็ปรับตัวไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เคสที่ สามารถทำสิ่งต่างๆได้ดีนะ แต่พอถึงอีก วันหนึ่งอะ คือในอดีตที่ผ่านมาอาจจะโอ้โหทำทุกอย่างได้ดี เป็นลูกที่ดี จัดการตัวเองได้ ตั้งใจเรียนหนังสือ แต่พอวันหนึ่งเขาก็หมดแรง เหมือนกับคนเป็นเบิร์นเอาท์นะคะ วันหนึ่งเขาหมดแรง แล้วเขาก็ซึมเศร้า แล้วเขาก็ไม่ไหว เคสอย่างนี้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นของที่เรามันเหมือนกับจะต้องระวังคอยสอดส่องดูแล ซึ่ง อาจารย์มักจะใช้คำว่า supervision นะคะ supervision คือการสอดส่องดูแล ดูว่าเติบโตไปยังไง ก้าวไปได้ดีไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่พ่อแม่จะต้องทำ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ก็บอกว่าที่บอกว่า คนหนุ่มสาวเนี่ยนะ ถ้าปรับตัวดีมาก่อน จำเป็นจะต้องปรับตัวดีในอนาคตไหม เหมือนอย่างน้องดอมเนี่ย เคยผ่านวิกฤต ที่สำคัญในการที่ติดถ้ำหลวง มันแปลว่าเขาจะต้องปรับตัวดีในอนาคตไหม และเด็กคนอื่นๆที่เคยทำอะไรได้ดี มันแปลว่าเขาจะต้องทำได้ดีในอนาคตไหม คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาผ่านประสบการณ์ที่ยากลำบากตอนนั้นน่ะ เขาผ่านมายังไง มีการสนับสนุนยังไง เขามี ทรัพยากรที่จะช่วยเขายังไงนะคะ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับชีวภาพของเขาว่าเขา เป็นยังไงอย่างที่บอกสมองนะ แล้วรวมทั้งร่างกายด้วยนะคะ ชีวภาพในนี้หมายถึงร่างกายด้วย เพราะบางคนร่างกายมันหมดแรงนะคะ แล้วก็เกิดซึมเศร้าได้ นี่ก็เป็นเรื่องอันที่หนึ่ง อันที่สอง เมื่อกี้ที่บอกว่าเด็กไปเรียนเมืองนอก คือจริงๆในสมัยก่อน อาจจะไม่รู้สมัยนี้เป็นไง แต่สมัยก่อนนะนักเรียนกพ.นักเรียนที่ได้รับทุนไปต่างประเทศเนี่ยนะ จะต้องมีหน่วยงานของกพ.ที่จะช่วย support ว่านักเรียนปรับตัวได้ดีหรือเปล่า แล้วก็จะต้องมีแพทย์ที่คอยช่วยให้คำปรึกษาให้ทำการประเมินด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์ไม่รู้ว่าสมัยนี้มีไหมนะ แต่มันเป็นอะไรที่มันควรจะต้องมีนะคะ เพราะว่าการที่เด็กไปเรียนต่างประเทศเนี่ยต้องปรับตัวเยอะมาก มันเป็นการปรับตัวทางด้านวัฒนธรรม บางคนก็เกิด culture shock ไม่ต้องพูดถึงการจากเมืองไทยไปเรียนเมืองนอกนะ แค่จาก บ้านที่ปักใต้นะขึ้นมาเรียนกรุงเทพ หรือไม่ก็จากบ้านกรุงเทพไปเรียนเชียงใหม่อะไรเงี้ย ไปเรียนมช.อะไรเงี้ยนะคะ มอ.อะไรก็แล้วแต่นะ พวกนี้ก็ปรับตัวยากแล้วนะคะ อาจารย์ได้เคสช่วงหลังมานี้ได้เคสเด็กนักเรียนนักศึกษาปีหนึ่งเนี่ยที่ปรับตัวไม่ได้นะคะ แล้วก็มาหา มีอารมณ์เศร้า ปรับตัวไม่ได้ จะต้องมาจัดการชีวิตคนเดียวในหอพัก คุณพ่อคุณแม่บางคนก็เช่าคอนโดให้อยู่คนเดียว บางคนไม่เคยสร้างสัมพันธภาพกับคนอื่นได้ดีพอ คือพูดง่ายๆมีปัญหาในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพ ไม่ใช่คนเก่งในการหาเพื่อน หรือบางคนก็จัดการตัวเองไม่ได้แค่จะต้องซักผ้าเองรีดผ้าเอง จะต้องปลุกตัวเองให้ไปเข้าคลาสในตอนเช้า ก็ยังจัดการตัวเองไม่ได้ แล้วบางคนต้องมาจัดการการเงินของตัวเองด้วยแม่ให้มา เงินเป็นเดือนจัดการไม่ถูกนะ โทษทุกทีได้เป็นวันได้เป็นวันอะไรทำนองเนี้ยนะ ได้ค่าขนมเป็นวัน จนกระทั่งถึงม.6 ซึ่งอาจารย์บอกไม่ใช่เลย เราไม่ควรจะต้องทำอย่างนั้น เราต้องเตรียมลูกสำหรับการที่จะเติบโตไปนะคะ ซึ่งอันนั้นก็คงต้องว่ากันใหม่ในไลฟ์คราวหน้า แต่อาจารย์ได้เคสแบบนี้ค่ะที่ เขาไม่ได้ถูกเตรียมตัวมาเพื่อที่จะใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าบินเดี่ยวอะ หรือแบบนกที่ต้องบินเองใช่ไหม พอเขาจะต้องบินเองเขาปรับตัวไม่ได้ แค่มันอยู่ในเมืองไทยแล้วย้ายจังหวัดนะ โอ้โห ซึมเศร้ามาไม่อยากจะไปมหาวิทยาลัย เรียนไม่รู้เรื่องอะไรทำนองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องรู้ว่า เด็กเนี่ยแค่อยู่ในเมืองไทยก็ยังต้องปรับตัว ทีนี้ไปเมืองนอก โอ้โห ยิ่งห่างไกลกัน โทรศัพท์ จริงๆยุคนี้มันดีมากเลย มีไลน์ มีโทรศัพท์แบบอย่างนี้นะคะ มีไลฟ์อะไรเงี้ยนะคะ สามารถพูดกันได้วิดีโอคอล ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วยิ่งยากมากเลยนะคะ แต่ ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องมือในการสื่อสารนะ แต่ว่า บางทีก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ลดความคิดถึงบ้านได้เยอะ แต่ที่สำคัญมากก็คือว่าลูกที่ไปเรียนอยู่เมืองนอกเนี่ย ก็ไม่อยากจะทำให้พ่อแม่วิตกกังวลนะคะ มีความทุกข์อะไรก็เก็บเอาไว้ ยิ่งเป็นนักเรียนทุนนะคะ นักเรียนทุนเนี่ยมีความ เขาเรียกว่ามีความคาดหวัง คนอื่นคาดหวังกับตัวเองสูง ตัวเองก็คาดหวังกับตัวเองสูง มันล้มไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นพอนักเรียนทุนเกิดจะสะดุดขึ้นมานิดนึงนะ นักเรียนทุนก็สูญเสียความมั่นใจ และมีความรู้สึกว่าจะทำให้คนอื่นผิดหวัง จะบอกว่าฉันทำไม่ได้ก็ไม่กล้าบอก จะไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้ นี่คือความทุกข์ของนักเรียนทุนนะคะ อาจารย์เองเนี่ยเคย พูดง่ายๆว่า ขนาดได้ทุนสั้นๆนะ อาจารย์ไม่เคยได้ทุนที่จะไปเรียนต่อหลายๆปีหรอกนะ อ๋อโอเค อาจารย์ได้ทุนตอนที่ไปเรียนต่อทางด้านการแพทย์ใน สาขาเชี่ยวชาญคือทางด้านจิตเวชเองอาจารย์ได้ทุน ก็จะบอกว่ามันยากมาก แต่ก่อนที่อาจารย์จะได้ทุนตอนที่ไปเรียนแพทย์เนี่ยนะ อาจารย์ก็เคยได้ทุนตอนที่อยู่ เรียกว่าอะไรอยู่ เตรียมอุดม อาจารย์ได้ทุนจากองค์การ ที่เป็นนักเรียน เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนนักเรียนไทยในการไปดูการส่งอพอลโล 17 ซึ่งเป็นทุนจากขององค์การนาซาองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา คัดเลือกนักเรียนตัวแทนหนึ่งคนจากประเทศต่างๆ ประเทศละคน อาจารย์ได้ทุนอันนั้นไป อาจารย์ก็รู้สึกว่ามันเป็นภาระมากเลยที่ฉันจะต้อง perform ให้ดี จะต้องดูsmart จะต้องแต่งตัวดี จะต้องหลังตรง จะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ดี จะต้องแบบว่าวางท่าทีที่มันแบบดูดีไม่ให้เสียชื่อประเทศไทย เพราะว่าใครๆก็เรียกว่า Thailand Thailand นะ อีกครั้งหนึ่งอาจารย์ได้ทุนตอนเป็นนักเรียนแพทย์ เป็นทุนของสายการบิน Japan Airlines ให้ไปเรียนที่ ไปเรียน Summer School ที่มหาวิทยาลัยโซเฟียที่โตเกียวนะร่วมกับนักเรียนนานาชาตินะคะ อาจารย์ไปก็ต้องโอ้โหขยันเรียนมากเพราะมันต้อง take class ใช่ไหมแล้วจะต้องให้ได้คะแนนดี อาจารย์ก็ไม่เคยโดดเรียนเลยนะแล้วเป็นความเครียดโอ้โหในขณะที่คนอื่นโดดเรียน คือบางทีเราก็ถูกสอนมาว่า เรา represent อะไร เราต้องไม่ให้เสียชื่อเสียงนี่คือความทุกข์ของนักเรียนทุนนะคะ มันรู้สึกว่ามันเป็นภาระมาก ลูกอาจารย์จะไปสอบชิงทุนอาจารย์เลยไม่ให้สอบ เพราะอาจารย์บอกอาจารย์เคยลิ้มรสมาแล้วว่ามันเป็นภาระ ตอนสมัยอาจารย์ได้ทุนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย เป็นทุนของ เขาเรียกว่าทุนของมูลนิธิ Rockefeller ให้กับ คณะแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยนะคะ ก็ได้ทุนไป โอ้โห มันแบบ วันแรกที่ไปเข้าในภาควิชาจิตเวชศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย professor เรียกเข้าไปหาเลย แล้วบอกว่า เอ้ย ดรอุมา you อยู่ที่นี่นะ ที่นี่อ่ะ เป็นที่ที่ อันดับหนึ่ง top 10 ของอเมริกานะ ถ้า you perform ไม่ดีนะ เราประเมิน you ทุกเดือนนะ you perform ไม่ดี you จะถูกคัดออกนะ เพราะใครๆก็อยากจะเข้ามาทั้งนั้นใน training program ของเรา โอ้โห ฟังแล้วแบบ ใจมันหดไปอยู่ที่ตาตุ่ม แล้วมันจะต้องพยายามทำให้ดีทำให้ดีทำให้ดีจนบางทีมันหมดแรงนะตอนสมัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียก็โอ้โหกว่าจะผ่านมาได้อาจารย์ก็รู้ว่ามันสะบักสะบอมนะ เราจะเห็นตอนนี้จะได้ยินเสียงเด็กๆนะคะพอเที่ยงเนี่ยเด็กๆก็จะกลับบ้านเด็กๆที่ในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะกลับบ้านไปกินข้าวบ้านนะคะ มีเสียงมานะ โอเค เพราะฉะนั้นคนเป็นนักเรียนทุนนี่มีความทุกข์ ยิ่งนักเรียนทุนที่อาจจะไม่เคยมีพื้นมานะ อย่างเช่นนักเรียนทุนที่ภาษาก็ไม่เก่งนะ ภาษาไม่เก่ง พอไปถึงนะก็ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะ communicate กับคนอื่นก็ไม่ได้ นักเรียนทุนที่อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการเดินทางต่างประเทศนะ หรือในการไปอยู่อย่างหลายคนเนี่ยไปสามารถไปเรียนซัมเมอร์แล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นได้อะไรพวกนี้มันก็จะไม่รู้สึกว่ามันโอ้โหต้องปรับตัวมาก แต่มีนักเรียนหลายคนที่ไปโดยที่ไม่ได้มีการเตรียมพร้อมตรงนี้นะ ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้ เพราะนั้นไปแล้วมีความทุกข์เยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรบางอย่างที่เราต้องรู้ว่าคนที่ได้ทุนไปเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตดีเสมอนะ มันมีความทุกข์ มันมีความคาดหวังของคนอื่น ความคาดหวังของตัวเอง มันมีสิ่งที่ว่าถ้าเกิดฉันทำไม่ได้ดีนะ ฉันก็จะ ได้ชื่อว่ามันติดอยู่ใน ประวัติของฉันว่าฉันล้มเหลวในเรื่องนี้ ซึ่งมันทำให้อาจารย์คิดว่ามันเป็นความทุกข์ของนักเรียนทุนนะคะ เพราะนั้นบางทีไม่ได้ดีใจหรอกนะที่จะได้ทุน <laughs> ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจ อันนี้ขอบอกคนอื่นๆที่กำลังขอทุน หรือพยายามจะได้ทุน ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจ แต่ถ้าได้แล้วทำไม่ได้นะ ก็จะต้องยอมรับความเป็นจริงตรงนี้ แต่หลายคนยอมรับไม่ได้ ก็เกิดปัญหาในการปรับตัว พอมีปัญหาในการปรับตัวมันลงเอยด้วยวิตกกังวลและซึมเศร้านี่เป็น2อันของโรคทางจิตเวชนะคะ เราเรียกว่า adjustment disorder มันก็ลงเอยด้วย anxiety หรือวิตกกังวลและในที่สุด anxiety นานๆ ก็นำไปสู่ depression นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย แล้วถ้าไม่มีที่ปรึกษานะมันไม่ได้เลยนะ ยิ่ง อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไปอยู่โรงเรียนเมืองนอกนี่อย่าคิดว่าไม่มี discrimination นะ เด็กๆเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ ตอนนี้เด็กๆมาชุมนุมกันนะ โอเค แต่ที่เนี่ยเขาห้ามถ่ายรูป <laughs> เราก็ ถ้าเขาเห็นเราถ่ายรูปนะ เขาจะเดินเข้ามาว่าเลย โอเค เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะอ๋อต้องมี support system หรือ ระบบที่สนับสนุนนะ ซึ่งอันเนี้ย ไม่รู้ว่าระบบสนับสนุนเดี๋ยวนี้มันมียังไงนะคะ แต่ขอให้พ่อแม่รู้ว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีระบบหรือ network หรืออะไรก็ตามที่สนับสนุนและช่วยดูแลลูกของเราที่ไปอยู่ที่นู่นนะคะ แล้วก็ คือ อันหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าคนเราที่มันเริ่มต้นได้ดีอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องจบด้วยดีนะคะ เพราะบางทีมันหมดแรงซะก่อน หรือบางทีมันมีอุปสรรคบางอย่างในชีวิตนะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะต้องสอนให้คนเราสอนให้ลูกของเรารู้จักยกโทษให้ตัวเอง แล้วเราก็ต้องยกโทษให้ลูกด้วยนะ ที่บางทีลูกทำไม่ได้นะ อันนี้อาจารย์ก็พูดถึงข้อที่1แล้วนะว่า นักเรียนไปเรียนเมืองนอกเป็นยังไง อันที่2พูดถึงเรื่อง วัยที่จะต้องมีอุปสรรคหลายอย่างที่จะต้องทำไม่ได้หลายอย่าง อันที่3พูดถึงชีวิตของนักเรียนทุนมันไม่ได้ง่ายนะ อันที่4อาจารย์ก็จะพูดถึงความเปราะบางของในวัยรุ่นนะคะ คือวัยรุ่นเนี่ยต้องถือว่าเป็นวัยที่เปราะบาง ซึ่งมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า คิดแล้วก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ แต่ความเป็นจริงคืออย่างนั้น เพราะถ้าเรามาดูอัตราของการเจ็บป่วยด้วยโรคทางจิตเวชหรือปัญหาสุขภาพจิต มันจะชูดขึ้นมาในช่วงวัยรุ่น ในช่วงวัยเรียนลงมาจนถึงวัยเด็กเล็กเนี่ยไม่มีปัญหา แต่พอวัยรุ่นมันมีปัญหา ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าหนึ่งเราเรียกว่าเป็นdemand ของชีวิตน่ะ การเรียกร้องของชีวิตว่ามันมี work งาน เรียกว่า developmental task developmental แปลว่าเกี่ยวกับพัฒนาการ task แปลว่างานนะภารกิจเกี่ยวกับพัฒนาการที่จะต้องทำ ถ้ามันทำได้ไม่ดีเนี่ย มันก็แบบ ขั้นต่อๆไปในชีวิตก็อาจจะชะงักได้ แต่อาจารย์ไม่อยากใช้คำว่าล้มเหลว เพราะอาจารย์คิดว่าคนเรานะมันต้องสามารถลุกขึ้นสู้ได้เสมอ เราจะต้องมีความคิดอย่างนี้ว่า คนเราล้มไปแล้ว